โฟมอาร์สยามเคลื่อนไหวสุดเศร้าหลังโบว์ เมลดาถูกจับตามองรักครั้งใหม่ โสดปุ๊บก็มีหนุ่มแต่งเพลงบอกรักกันทันทีเลยทีเดียว อย่างนางเอกสาวคนดังโบว์ เมลดาที่มีนักร้องหนุ่มโฟม ณัฐโฟมหรือทิพย์หรือโฟมอาร์สยามได้แต่งเพลงรักสารภาพความในใจที่มีต่อสาวโบออกสื่อ มาร์คโพสต์ผ่านสตอรี่ไอจีไว้ด้วย ซึ่งในช่วงนี้สาวโบก็ถูกจับตามองความสัมพันธ์กับอาเล็กธีรเดช เมธาวรายุทธและโดนเมาท์มอยว่าเป็นคนที่คนตาดีแอบเห็นว่าเดินห้างเที่ยวด้วยกัน ล่าสุดหนุ่มโฟมก็ได้เคลื่อนไหวแล้วจ้า มีท่าทีฟีลคนอกหักไม่น้อย โพสต์สตอรี่ไอจีระบายความในใจกับเพลงกีดกันของหนุ่มบิวกิ้นไว้ถึง2สตอรี่เลยทีเดียว เอ๊ะจะเศร้าจริง สื่อถือประเด็นที่เกิดขึ้นหรือโพสต์เฉยๆกันแน่นะคะทุกคนมีความคิดเห็นว่าอย่างไงกันบ้างคะ